สวัสดีค่ะ เพื่อนๆใน Facebook แนนทุกคนนะคะ ดูวันนี้ได้มีอะไรมา อวด ปลาหมึกซาซิมินะคะ นี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดของทางร้านนะคะ แล้วก็โชยุ เรามากินกันเลยมา ตัวนี้ใส่วาซาบิแล้วนะคะ วาซาบิขึ้นหน้า อืม ตามด้วยสาหร่าย เดี๋ยวจะกินแบบห่อก็ได้นะ ใส่เยอะๆเลย โชยุ โชยุวาซาบิ นี่นะคะ สวัสดีเพื่อน สิบสอง คนด้วยนะคะ เดี๋ยวที่ร้านจะมีปลาหมึกซาซิมิแบบนี้นะคะ แต่ว่าดองน้ำปลาแล้วก็ดองซีอิ๊วนะคะ เดี๋ยวจะมาแจ้งราคาให้ทราบอีกทีนึง นี่นะคะ ไม่เหนียว ไม่คาว แต่วาซาบิแรงมาก โอ้ อืม ขนาดใส่นิดเดียว มีน้ำจิ้มให้สองแบบนะคะ มีแบบ ตัวนี้ปลาหมึก เข้าสดๆเลยนะคะ ปลาหมึก ปลาหมึกสดนะคะ เพิ่งทำการแล่เสร็จ เรากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดดีกว่า วาซาบิแรงมาก <laughs> ตัวนี้นะคะ นี่ เนื้อใสๆ ไม่เหนียวเลยนะคะ ไม่ ไม่เหนียว กินง่าย แล้วก็หวาน อื้อหือ อร่อย ตอนนี้ วาซาบิแรงมาก โอ้ my god อืม วาซาบิ โอ้โห สุดๆ นี่นะคะ เรามากินยั่ว โอ้โห ลืม <laughs> ตายแล้ว จิ้มซีฟู้ดอร่อยนะคะ ก็อร่อยทั้งสองแบบ ซีฟู้ดตัวนี้ก็ใส่วาซาบิเหมือนกัน นี่ นี่นะคะ อืม อร่อยอะ ปลาหมึกเกรดซาซิมินะคะ สามารถทานดิบได้ ทำความสะอาดอย่างดี อืม รู้สึกเหมือนกินปลาหมึกไหม ไม่ได้กินปลาหมึกเลยเนาะ อร่อยนะคะ เพื่อนๆอยากลอง แนะนำนะคะ เดี๋ยวจะมาแจ้งพร้อมราคา มีแบบดองน้ำปลาดองซีอิ๊วนะคะ หรือจะแบบซาซิมิ แต่ว่าซาซิมิเนี่ยต้องจองล่วงหน้านะคะ เพราะว่าหมึกเข้าปุ๊บ เราถึงจะทำตามออเดอร์เนาะ ก็คือจะไม่มีแบบ คือของสดเข้าวันนี้แล้วก็จะทำวันนี้เลยอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนตัวชอบกับซีฟู้ดมากกว่า ใส่วาซาบินิดนึง วันนี้ วาซาบิเยอะมาก นี่ จะเป็นไซส์ตัวไม่ใหญ่มากนะคะ ตัวพอดีทานนะคะ สำหรับ สำหรับสองท่าน สำหรับสองท่านทาน ทานเล่นได้เป็นกับแกล้ม แล้วจิ้มวาซาบิอีกรอบ วาซาบิยี่ห้อนี้แรงมาก นี่ เนื้อกรอบๆ เด้งๆ ไม่คาว ไม่เหนียว ถ้าจิ้มแบบบ้านเรา ก็แซ่บไปอีกแบบ นะคะ อืม แต่แซ่บ แซ่บจริงๆค่ะ ปลาหมึกสดมาก แล้วก็อร่อยมาก ดูหนวด หนวด จิ้มซีฟู้ดดีกว่า นี่นะคะ หมดแล้วหนึ่งตัว หมึกหนึ่งตัวหมดแล้ว อืม หอมไหมคะ ฟูฟู โอเคไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดู พร้อมกับรูปภาพแล้วก็พร้อมกับราคานะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปทานต่อก่อน เหลืออีกนิดหน่อย เดี๋ยวหมดแน่ บ๊ายบายค่ะ